หลายครั้งที่คนที่โฆษณาเนี่ยเขาบอกเลยว่า อย่าไปเชื่อหมอ <laughs> หมอไม่รู้จริงอะไรเงี้ยทำให้เราเนี่ยแทนที่จะไป รับการรักษาที่ถูกต้องเราก็ชะลอกลายเป็นว่ากว่าจะเข้าสู่การรักษาที่ ได้ผลเนี่ยมันช้าไปแล้ว อย่าหลงเชื่อนะอย่าหูเบากับข่าวปลอมเกี่ยวกับยารักษาโรคเบาหวาน เรื่องแรกที่เราไม่ควรจะเชื่อคือ
อืม
ข้ออ้างอะไรนะครับเขาบอกว่ามียารักษาเบาหวานหายขาดในสองสัปดาห์นะครับอ่าองค์การแพทย์บอกไม่หาย นี่มีคนมาโปรโมทนะสองสัปดาห์ก็หายแล้วนะถ้าใช้ของเขานะครับอ่าไปดูที่เขาโพสต์ในต่างประเทศนะ นี่เนื้อหานะเขาบอกนะครับ เนี่ยใช้ตัวนี้ปุ๊บระดับน้ำตาลในเลือดจะกลับมาปกติภายในสามวันนะครับ แล้วอาการข้างเคียงกับโรคเบาหวานเนี่ยสองสัปดาห์ก็จะหายนี่คือเรียกว่าเคียวเรียบร้อยหายเลยนะมีการอ้างชื่อหมอจริงๆด้วยดรออสนะครับอ่าหมอคนดังนะครับที่เคย มีรายการโทรทัศน์เกี่ยวกับสุขภาพบ้านเราก็เคยมาฉายตอนนี้ก็ทำงานให้รัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์แล้วนะฮะเอามาอ้างอย่างนี้เลยนะครับ อ่าอีกอันนึงนะฮะอันนี้ทาง Full Fact เป็น Fact Checker ของอังกฤษเขาก็ตรวจสอบอันนี้หนักกว่าเดิมบอกสิบวันก็หายนะครับแล้วก็อ้างผู้เชี่ยวชาญอีกนะ บาบาร่าโอนิลนะครับชื่อนี้นี่เทพีแห่งข่าวปลอมด้านสุขภาพคือต้องบอกว่าสองอันเนี้ยนะครับทั้งชื่อของบาบาร่าโอนิลและดรออสเนี่ยคือเขาไม่ได้พูดเองนะครับเขาไม่ได้มา สนับสนุนยาพวกนี้แต่ถูกเอาชื่อมาใช้นะครับอ่ามีนะไม่ได้มีแต่อินฟลูเอนเซอร์ที่เผยแพร่ข่าวปลอมนะบางที เขาไม่ได้พูดหรอกแต่ว่าคนที่จะขายเนี่ย ยาทางเลือกเนี่ยเอาชื่อมานะอ้างอ้างแบบลอยๆเลยก็มีเหมือนกันนะครับเนี่ยมีปัญหาเลยนะ ตกลงแล้ว ถ้าดูจากหน่วยงานการแพทย์หลักๆเนี่ยปัจจุบันนะปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ตกลงเบาหวานเนี่ยรักษาได้ไหมนะครับไปดูนะนี่ของ ซี ดี ซี นะครับทุกที่ครับมาโยคลินิกหรือที่ทุกที่พูดเหมือนกันหมดนะ ยังไม่สามารถ cure ได้ก็คือเบาหวานยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับนี่นะ
อืม
ใช้คำว่า now นะ ตอนนี้ยังไม่ได้อนาคตไม่รู้สิบปีข้างหน้าไม่แน่นะแต่ตอนนี้ปัจจุบันนะครับ ไม่ได้นี่ไปที่อังกฤษก็เหมือนกันศูนย์
ครับ
เบาหวานของ ยู เค ก็พูดเหมือนกันตามหลักการโดยทั่วไปนะครับไม่มีทางรักษาหายขาดนะคือต้องใช้ยาไปเรื่อยๆใช้อินซูลินไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะ
ครับ
อ่าไปดูก่อนแล้วตกลงแล้วการที่เราเป็นเบาหวานนั้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับก็เกิดจากการที่ร่างกายเราเนี่ยขาดฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอินซูลินเนี่ยแหละนะฮะ หรือก็เกิดภาวะดื้ออินซูลินคือไม่สามารถจะเปลี่ยนน้ำตาลเนี่ยให้กลายเป็นพลังงานได้สุดท้ายทำให้เลือดเราเนี่ยมีน้ำตาลส่วนเกินเยอะนั่นเองนะครับการที่คนเราจะเป็นเบาหวานหรือไม่เป็นเบาหวานเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือไปตรวจระดับน้ำตาลในเลือดนั่นเองนะครับถ้าเกิดต่ำกว่าหนึ่งร้อยมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเนี่ยก็คือปกติเลยนะครับอันนี้สบายใจได้แต่ถ้าเกิดเกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเนี่ย อันนี้คือเขาคาดว่าน่าจะเป็นเบาหวานแล้ว ส่วนอยู่ตรงกลางล่ะเกินร้อยแต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกอันนี้ก็เป็นอีกภาวะหนึ่งก็คือภาวะก่อนเป็นเบาหวานนะ pre-diabetes นั่นเองนะก็เนี่ยถ้าเกิดไม่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะปล่อยไปเรื่อยๆไม่ควบคุมน้ำตาลไม่ออกกำลังกาย ในสิบปีข้างหน้ามีโอกาสจะเป็นเบาหวานนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นการออกมาเตือนเรานะฮะว่า ต้องระวังแล้วต้องควบคุมก่อนนะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่มีการพูดถึงอันนี้นะคือเป็นกับไม่เป็นเนี่ยโอ้โหแล้วเบาหวานเนี่ยเป็นรักษาไม่หายก็คือแบบเป็นอะไรที่วัดใจมากแต่พอมีการเตือนเรื่อง pre-diabetes เนี่ยทำให้คนเนี่ยมีทางเลือกมากขึ้นก็คือระวังนะอย่าให้ตัวเองเป็นถึงขั้นเบาหวานนั่นเองนะครับ อ่าพอเป็นแล้วเนี่ยมันก็ลำบากนะอ่ะนอกจากตรวจเลือดแบบอดอาหารแปดชั่วโมงแล้วไปตรวจนะครับ อ่าน้ำตาลในเลือดไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกก็มีอีกหลายวิธีเหมือนกันเช่นบางทีก็กินอาหารไป ในสองชั่วโมงถ้าไปตรวจแล้วน้ำตาลเกินสองร้อยเนี่ยก็คือเสี่ยงเป็นเบาหวานเหมือนกันนะครับหรือมีการตรวจน้ำตาลสะสมในช่วงสามเดือนก่อนหน้านั้นนะถ้าเกิน หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เสี่ยงเป็นเบาหวานนะอันนี้ต้องมีการตรวจซ้ำเพื่อยืนยันผลเช่นเดียวกันก็มีหลายวิธีนะในการตรวจว่าคุณเป็นเบาหวานหรือเปล่านั่นเองแล้วเบาหวานเนี่ยก็แบ่งออกใหญ่ๆได้สองแบบนะครับ คือแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองนะครับที่เราเป็นส่วนใหญ่คือแบบที่สองนะแต่แบบที่หนึ่งเนี่ยก็เรียกว่ามีเหมือนกันนะครับคืออันเนี้ยคือเรียกว่าในตับอ่อนเขาไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เลยหรือผลิตได้น้อยมากๆนะครับอันเนี้ยส่วนใหญ่เมื่อก่อนเจอตั้งแต่เกิดนะก็เคยคิดว่าส่วนใหญ่คนที่เป็นเด็กจะเป็นแบบที่หนึ่งแต่ปัจจุบันนะครับก็เจอคนที่อายุมากเป็นแบบที่หนึ่งเหมือนกันนะก็คือไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเด็กแล้วล่ะนะแต่แบบนี้เจอน้อยนะครับ ในประชากรก็เจอประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เยอะที่สุดเลยคือแบบที่สองนะครับที่พออายุเกินสามสิบห้านะครับหรือว่าน้ำหนักมวลกายนะครับเกิน ถ้าเป็นคนเอเชียก็ประมาณยี่สิบสามนะครับ เนี่ยมีความเสี่ยงแล้วนะส่วนใหญ่ก็เกิดจากการกินน้ำตาลมากเกินไปไม่ได้ออกกำลังกายทำให้น้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยก็เสี่ยงนะครับ เจอเยอะที่สุดชนิดที่สองคือประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจอเยอะมากนะครับ คือถ้าเบาหวานเนี่ยชื่อมันเบานะแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีการดูแลเนี่ยเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ย อนาคตปลายทางเนี่ยโอ้โห มีแต่โรคที่อันตรายทั้งนั้นนะอาจจะมีตาบอดไตวายนะครับโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองอาจจะต้องมีการตัดแขนตัดขาด้วยนะครับ เรียกว่า โรคนี้อันตรายจริงๆแล้วก็ผลกระทบทางเศรษฐกิจก็เยอะมากนะคนป่วยหรือตายก่อนวัยอันควรเนี่ย
อืม
นะอย่างสหรัฐเขาประเมินเลยว่าเบาหวานเนี่ยทำให้ความสูญเสียทางเศรษฐกิจเพื่อไปรักษาคนเนี่ยสี่แสนล้านดอลลาร์ต่อปีนะคือเยอะมากๆนะครับการระบาดของโรคเบาหวานนะครับถ้าในทั้งโลกเนี่ยครับเขาประเมินว่าปัจจุบันมีผู้ป่วยเบาหวานสี่ร้อยล้านคน
ครับ
ตอนนี้เรามี แปดพัน ล้านใช่ไหมก็ประมาณ ยี่สิบคนเจอสักคนนะครับอ่ายี่สิบคนเจอสักคนแต่บางประเทศนี่ไม่ใช่แค่นั้นนะบางประเทศนี่สิบคนเจอคนหนึ่งหนึ่งในนั้นคือสหรัฐอเมริกานะครับเขาประเมินว่าตอนเนี้ย สหรัฐอเมริกามีผู้ป่วยเบาหวานสามสิบเจ็ดล้านคนนะครับประชากรเขาสามร้อยล้านก็คือ สิบคนเดินมาเจอคนหนึ่งนะครับ ที่น่าตกใจกว่าก็คือในห้าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย จะมีคนหนึ่งที่ไม่รู้นะว่าเป็น <laughs> ก็คือเป็นเบาหวานแล้วแต่ก็ยังไม่ควบคุมน้ำตาลเลยนะฮะเพราะไม่ได้ไปตรวจเลือดประจำปีนั่นเองนะฮะ และอีกแบบหนึ่งก็คือ pre-diabetes คือภาวะก่อนเป็นเบาหวาน อันนี้เยอะมากนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ย หนึ่งในสามเลยนะที่เป็นอาการนี้คือตรวจเลือดมานะครับน้ำตาลในเลือดเกินร้อยแต่ไม่ถึงร้อยยี่สิบหก ถ้าไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมีสิทธิ์เป็นเบาหวานในบั้นปลายนะฮะ และที่น่ากลัวกว่าคือ แปดในสิบคนไม่รู้ว่าเป็นนะครับ ก็คือไม่ไปตรวจเลือดนั่นเองนะ ตอนนี้เป็นภาวะนี้อยู่นะครับ แล้วปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ย โอ้โห นี่คือปัญหานี้คือน่ากลัวเหมือนกันนะฮะ คือเขาอุตส่าห์มีภาวะนี้ให้เตือนเราแล้ว แต่เราไม่รู้เนี่ย ก็ปล่อยให้ตัวเองมีความเสี่ยงนั่นเองครับ อ่ะ มาดูที่บ้านเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข นี่ข้อมูลปีที่แล้วคือออกมาเมื่อวันที่
อืม
สิบสี่ พฤศจิกายนปีที่แล้ว คือวันเบาหวานโลกปีที่แล้ว ก็ออกมาเตือนเรา เมืองไทยเราก็ไม่น้อยหน้าสหรัฐนะครับ หนึ่งในสิบคนเหมือนกันนะฮะ หกจุดห้า ล้านคนนะครับ
โอ้โฮ
ที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ
ครับ
ประเทศไทยมี เจ็ดสิบ ล้านใช่ไหม หกจุดห้า เกือบหนึ่งในสิบนะ เออ ไม่น่าเชื่อ ก็เยอะเหมือนกันนะครับ
เออตอนแรก ตอนแรกคิดว่าคนไทยเราจะแบบ เอ่อ สถิติดีกว่าสหรัฐนะ กลายเป็นว่าจริง
อืม
ๆ คือเท่ากันเลย หนึ่ง ใน สิบเหมือนกัน
ใช่ หนึ่งในสิบเหมือนกันคือจากสหรัฐเนี่ยเราจะนึกถึงเขาคือฝรั่งตัวอ้วน
เออ
แต่บ้านไทยเราเนี่ย บ้านเราเนี่ยคนก็ไม่ได้อ้วนมากเหมือนเขา
อืม
แต่ว่าอย่างที่รู้เบาหวานเนี่ยไม่อ้วนหรืออ้วนก็อาจจะไม่เกี่ยวนะฮะ มันอยู่ที่ค่าน้ำตาลในเลือด
ครับ
นะครับ แล้วเนี่ยดูอันนี้เอามากราฟิกจากเพจหมอหล่อคอเล่า
อืม
แต่เล่านี่คือไม่ใช่เล่าสุราเล่าเล่าเรื่องนะฮะ เขาทำมาเป็น
ครับ
กราฟิกเลย การเติบโตของผู้ป่วยเบาหวานในไทยนะครับ สี่ปีล่าสุดนี่มันเพิ่มขึ้นมาแบบปีละเฉลี่ย สี่แสน คนนะ <laughs> นี่คือเห็นอัตราการเติบโตแล้วก็ตกใจนะฮะ ว่ามันเพิ่มอย่างต่อเนื่องจริง
คือนึก มะรืนนี้นี่คือรอดูเลขของปี หกเก้า เลย
<laughs> ใช่
<chuckles> นะ คือแหม
ว่าจะเป็นอย่างไร
กราฟ อ่า ดูความชัน ดู slope แล้วเนี่ย เออ มันเป็นทิศทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับ เพราะว่าประชากรเราลด
อืม
แต่ทิศทางอันเนี้ย
อ่ะ
คือ
อืม
เอ่อ เอ่อ อีกไม่นานก็ถ้า ถ้า ถ้าเราปล่อยให้เป็นแบบนี้เนี่ย อีกไม่นานนี่ชนะสหรัฐเลยนะครับ
<laughs> อาจจะเป็นหนึ่งในเก้านะไอ้ก็ส่วนหนึ่งก็เพราะบ้านเรามีปัญหาเรื่องประชากรสูงวัยด้วยแหละ
เออ
ยิ่งเราอายุเยอะขึ้นนะ ก็เสี่ยงโรคอื่นๆก็เยอะขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
อ่า แล้วดูสัดส่วนว่าเพศไหนเป็นเยอะกว่ากัน ปรากฏว่าเบาหวานเนี่ยผู้หญิงทุกช่วงอายุเป็นมากกว่าผู้ชายหมดเลยนะฮะ เพราะว่าเขามีภาวะหนึ่งคือเบาหวานช่วงระหว่างตั้งครรภ์
อ๋อ
อ่า อันเนี้ยคือตอนตั้งครรภ์เนี่ยไปดูแลแล้ว แต่ว่าไม่แน่อนาคตอาจจะเพิ่มความเสี่ยงเป็นเบาหวานชนิดที่สองได้ด้วยนะครับ อ่า ผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะชอบทานหวาน อาจจะออกกำลังกายน้อยกว่านะ ช่วง ช่วงอายุเลยนะครับ ก็จะเป็นเบาหวานมากกว่าผู้ชาย นี่คือของเมืองไทยนะครับ อ่า ส่วน อ่ะ มาที่บอกตกลงแล้วเนี่ย เขาบอกว่ามันรักษาไม่ได้ แล้วเนี่ยมาบอกว่ามันมีวิธีรักษา ถ้าเราไปหลงเชื่อ แล้วมันจะอันตรายอย่างไรบ้าง คือต้องบอกว่ายาที่ใช้ในการรักษาเบาหวานเนี่ยครับ กว่าจะออกมาแต่ละตัวนี้ผ่านการทดสอบด้านประสิทธิผลและความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะครับ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับยาที่เขาอ้างเนี่ย เราไม่รู้เลยว่ามันมีประสิทธิผลหรือความปลอดภัยอย่างไรนะ ถ้าเราลองหูเบาไปเชื่อเนี่ย มันมีอันตรายด้วยกันสองอย่างหนึ่งเลย คือในยานั้นอาจจะมีการปนเปื้อนสารที่เป็นอันตรายก็ได้นะครับ อ่า เราไม่รู้เลยนะว่าในส่วนประกอบเขามีอะไร อีกอันนึงต่อให้มันไม่อันตราย แต่ถ้าเราไปใช้ไปแล้วเราใช้ยา บำบัดเบาหวานอยู่เนี่ย ยาที่มันใช้โดยไม่ได้ปรึกษาแพทย์เนี่ยมันอาจจะไปแทรกแซงการทำงานของยาที่ใช้ในการบำบัดควบคุมระดับน้ำตาลของเราอยู่เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงที่อันตรายก็ได้นะครับนี่ข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่งก็คือการที่เราไป สนใจกับยาพวกนี้ซึ่งไม่มีอะไรยืนยันนะว่ามันจะได้ผลเนี่ยหลายครั้งที่คนที่โฆษณาเนี่ยเขาบอกเลยว่า อย่าไปเชื่อหมอ <laughs> หมอไม่รู้จริงอะไรเงี้ยทำให้เราเนี่ยแทนที่จะไป รับการรักษาที่ถูกต้องเราก็ชะลอเวลาไปนะครับไปลองอันนี้ดูก่อนนะครับกลายเป็นว่ากว่าจะเข้าสู่การรักษาที่ ได้ผลเนี่ยมันช้าไปแล้วอันนี้มันทำให้อย่างที่เรารู้ถ้าเบาหวานเนี่ย ปล่อยไปเรื่อยๆไม่ควบคุมระดับน้ำตาลเนี่ยโอ้ปลายทางเนี่ยนะครับ ตาบอดตัดแขนตัดขาหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจมีปัญหาเนี่ยเป็นโรคที่อันตรายจริงๆนะดังนั้นเรื่องนี้นะก็คือย้ำเลยนะว่าอย่าไปหลงเชื่อนะครับ อ่า อย่าไปหลงเชื่อไอ้คำโฆษณาว่าตกลงเบาหวานเนี่ยมันมียารักษาหายไม่มีนะครับตอนนี้ปัจจุบัน ยังไม่สามารถรักษาเบาหวานให้หายขาดได้ตอนนี้ดีสุดคือใช้อินซูลินใช้ยา ตามที่แพทย์สั่งเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในระดับปกติเนี่ยคือวิธีที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะที่อ้างว่ารักษาหายขาดได้นะไม่มีจริงทั้งนั้นนะครับ